สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลนะครับและแน่นอนครับเรามาดูไฮไลท์มันๆกันด้วยวันนี้เอามาฝากกันหลายคู่และที่สำคัญเลยนะครับข่าวสารเนี่ยของนักเตะไทยแล้วก็นักเตะเอเชียเนี่ยช่วงนี้ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหมาแบบโหมกันหน่ำกันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครอยากตัวหอมหอมฟุ้งหอมติดหอมทนหอมนานสามารถกดในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับสบู่ในเครือของแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงนั่นเองนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับข่าวแรกนะครับก็คงจะหยุดไม่อยู่แล้วสำหรับศุภณัฏฐ์ เหมือนตาครับล่าสุดถ้าใครได้ดูฟอร์มเนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าทุกนัดที่เจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาลงสนามเนี่ยตอนนี้เนี่ยแทบจะโอ้โหโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดจริงๆนะครับคือเรียกได้ว่า wonderkid ของแท้เลยนะครับและก็เป็นตัวที่แบกความหวังของทั้งสโมสรและก็ทีมชาตินะครับลงไปเมื่อไหร่เล่นอย่างแจ่มเลยครับคือศุภณัฏฐ์ เหมือนตาล่าสุดเนี่ยลงสนามในไทยลีกเจอกับประจวบยิงอีกแล้วคือไม่ได้ลงตัวจริงนะลงตัวสำรองยิงอีกแล้วนะครับไทยลีกเนี่ยห้าเกมยิงสี่เกมติดต่อรวมหกประตูสี่แอสซิสต์นั่นหมายความว่าเขามีส่วนร่วมนะครับในการลงไปห้าเกมเนี่ยแต่มีส่วนร่วมสิบประตูบ้าไปแล้วนะครับเต้าแบงค์คือเก่งจัดตอนนี้เนี่ยคือเกมล่าสุดเนี่ยแน่นอนทีมเนี่ยนะฮะโดนทางด้านของประจวบนำ หนึ่งศูนย์ แบงค์ลงมาแป๊บเดียวยิงครับแล้วคนเปิดไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็เป็นธีราทรบุญมาทันอันนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่านี่คือสุดยอดของนักเตะไทยในวัย ยี่สิบสอง ปีคือถ้าไปยุโรปเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหเจ้าตัวได้ประสบการณ์มากมายกลับมาไทยลีกนี่โอ้โหเป็นขนมอะขนมเลยอะตอนนี้ก็รอแค่เวลาเท่านั้นแหละว่าจะได้ไปโลดแล่นในเวทีที่ยิ่งใหญ่กว่านี้เมื่อไหร่นะครับซึ่งศุภณัฏฐ์เนี่ยก็เปิดใจนะครับหลังจากที่ช่วยให้ทีมเนี่ยเก็บสามแต้มได้นะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นจังหวะฟุตบอลพี่อุ้มเนี่ยโยนมาพอดีและเขาก็วิ่งเข้าไปทำประตูได้มันพอดีกันมากกว่าแหมก็ถ่อมตนนะครับเขาบอกเขาไม่ได้มองเรื่องผลงานส่วนตัวมองผลงานของทีมมากกว่าอย่างที่รู้ว่าบุรีรัมย์เนี่ยอยากชนะทุกเกมแล้วก็คว้าแชมป์ทุกๆแชมป์ที่ได้เล่นก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีสำหรับทีมแน่นอนว่าเราไม่อยากทำให้เกิดความกดดันขึ้นกับทีมของเราเองพยายามที่จะชนะทุกนัดและก็ทุกเกมซึ่งผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็คงต้องเป็นไปตามนั้นนั่นเองนะครับโอ้โหอะติดตามฟอร์มของเจ้าแบงค์ต่อไปนะอันนี้คือนักเตะไทยผมว่าโกระดับเอเชียหรือว่ามากกว่านั้นได้หลังจากนี้ไปนะครับมาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับก็ถือว่าสะเทือนเอเชียนะครับไปสะเทือนยุโรปกันต่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทีมอุซเบกิสถานเนี่ยนะครับ มีนักเตะนะครับไปร่วมทีมระดับโลกอย่างแมนซิตี้นะคือทางด้านของคูซานอฟนะครับแล้วก็ลงสนามไปแล้วด้วยนะครับอันนี้คือนักเตะที่แบบโอ้โหต้องบอกว่ายิ่งใหญ่แล้วตอนนี้นะครับของอุซเบกิสถานแล้วก็เป็นโซนเอเชียด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นทีมแกร่งเลยนะครับก็สูสีญี่ปุ่นเกาหลีใต้แหละนะเออถ้ามากันขนาดนี้แล้วก็เซ็นสัญญาเนี่ยสี่ปีครึ่งนะครับค่าตัวเนี่ยสี่สิบล้านยูโรรวม add-on รวมทุกอย่างนะครับโอเคแหละถึงแม้ว่าจะเปิดตัวกับอ่าแมนซิตี้อาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้นเนี่ยนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยวัยเพียงแค่ยี่สิบปีนะครับแล้วก็ทำผลงานก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับได้อย่างโดดเด่นแล้วก็ลงเล่นให้กับทีมชาติเนี่ยนะครับสิบแปดนัดให้กับอุซเบย์ช่วยให้อุซเบย์เนี่ยฟอร์มการเล่นเนี่ยโอ้โหมหาโหดเลยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นไปฟุตบอลโลกแต่ขณะเดียวกันยังมีอีกคนหนึ่งนะคือทางด้านของคูซายินนอซาเยฟนะครับล่าสุดเนี่ยไปสปอร์ติ้งบรากาโอ้โหทีมในโควต้ายูโรปาลีกกองหน้านะฮะกึ่งปีกดาวรุ่งวัยยี่สิบสองปีที่อุซเบกิสถานเนี่ยจัดการส่งออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่านี่จะเป็นทีเด็ดอีกหนึ่งคนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ชุดโอลิมปิกนะครับเพราะว่าอายุอานามเนี่ยยี่สิบสองปีเอาเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าหลังจากที่เขาย้ายออกจากสโมสรในรัสเซียนะครับแล้วก็มุ่งหน้าสู่โปรตุเกสเนี่ยเดี๋ยวต้องมารอดูตอนทีมชาติที่เขารวมทีมกันนะว่าจะโหดขนาดไหนกันแน่นะครับอ่ะมาดูกันที่บอลไทยกันต่อนะครับ เอฟ เอ คัพครับล่าสุดนี่โอ้โหเตะกันมันเลยนะแล้วก็ได้สิบหกทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ดูผลคู่ที่สำคัญสำคัญกันหน่อยแล้วกันนะครับคู่ที่เป็นไฮไลท์เนี่ยนครราชสีมาครับชนะชลบุรี สองหนึ่ง นครปฐมแพ้เมืองทอง สี่ศูนย์ นะครับสุโขทัยชนะเมืองเลย สี่ศูนย์ แพร่ชนะระยอง หนึ่งศูนย์ นะครับทรูแบงคอกชนะหนองบัว สามศูนย์ สิงห์เชียงรายชนะลำพูน สองศูนย์ ราชบุรีชนะสโมสรราชนาวี สามศูนย์ ลพบุรีแพ้ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ศูนย์สาม นั่นเองนะครับสรุปทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบนะครับสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยก็จากไทยลีกเนี่ยมีแปดทีมนะบุรีรัมย์ชนะไปก่อนแล้วนะครับไทยลีกสอง สี่ทีมแล้วก็ไทยลีกสาม สี่ทีมนั่นเองนะครับก็จะชิงเงินรางวัลรวมห้าล้านพร้อมกับโควต้าแข่งขันในฟุตบอลรายการ เอ เอฟ ซี Champions League Elite รอบ Play-Off ส่วนทีมรองชนะเลิศได้รางวัลหนึ่งล้านบาทนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์เกมการแข่งขันของฟุตบอล เอฟ เอ คัพกันเลยนะครับในรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายอ่ะยิงกันถล่มทลายจะเป็นยังไงไปชมเลยครับ
มามูเดต แทงออกไปที่พิรพัฒน์เปิดจังหวะเดียวย้อยไปเสาสองขึ้นสวยแล้วมงลูกนี้ขึ้นนำจนได้ครับมูเซนอัลกัสซานีครับ
เป็นประตูที่ สิบสี่ รวมทุกรายการของกาซานี่
สุราดี้โดนสกิดนิดนึงยังไถไปได้เรื่อยๆหลักเหมือนจะเสียแต่ยังไปต่อได้ยาวๆมูเซนแตะหลบมูเซน สองศูนย์ จนได้ครับยิงฝังไปเลยโอ้โหลูกนี้ต้องให้เครดิตจุราดี้เยอะหน่อยครับ
น่าจะไม่พลาดแล้วครับนาทีที่ แปดสิบห้า ครับนำห่าง สองศูนย์ สำหรับ True Bangkok United
อารมณ์เหมือนวิ่งไม้ผลัดนะวิ่งผลัดนะ <laughs> คือกำลังแบงคอกตัดคืนมาได้เร็วครับมามุดเอดเข้าซ้ายขอยิงเองซะหน่อยเอาฉลับเข้าเลยครับ สามศูนย์ โอ้ช่วงนี้ไหลแล้วครับ
พุ่งเข้าหาประตูนะครับแล้วก็ทำให้สุชินนั้นเสียหลักไปด้วยครับถ่ายน้ำหนักมาที่เท้าขวาแล้วครับจะกลับมาก็ไม่ทันแล้ว
บอลอยู่ ไหลไปที่ซิฟโควิชเอาครับมีพื้นที่เยอะซิฟโควิชเอียงเข้าขวายิงนิ่มๆครับโอ้โหยัง super save ไม่ได้ครับสุชินว่าโดนล่อเป้าบ่อยมากครับ นรเศรษฐ์เจ็บอยู่แต่ว่าผู้ตัดสินก็ ทดครบห้านาทีเป่าจบไปเลยนะครับแชมป์เก่ายังเส้นทางสดใสครับวันนี้เก็บชัยชนะเหนือทางฝั่งหนองบัวพิชยะไปได้อย่างขาดลอยครับ
สารัตเปิดขวาโค้งมาได้โค้งลูกนี้บอลตกแล้วจิ้มอ้าวมีธงไหม อ้าวนิ่งๆไม่มีหนึ่งศูนย์
กักกันเองนะครับ
อืม
กลายว่าไม่มีใครที่จะเคลียร์บอลจังหวะนี้เลยครับสุดท้ายบอลนี้จิ้มเข้าไปได้ง่ายๆเลย
สัตว์มุ่งเป้าสุรชาติหลอกอีกทีนึง ตัวเก่าเลยครับย้อนคืนกลับมาแล้วเปิดสวนเข้ามาบงเน่งๆเรียบร้อยครับโอ้โห นี่เป็นจุดขายเขาอยู่แล้วครับ
หมุนมาเข้าศีรษะเลยนะครับเทคหมุงนี้ก็
ดึงจังหวะแล้วโยนโด่งเข้ามาเอ้าเก็บได้ พักจะยิงสุรชาติยิงไม่ได้คืนมาแปะลูกนี้โอ้โห ตัวสำรองหรือเปล่ากนกพลใช่ครับ
ว่าเคลียร์มาไม่ขาดนะครับฝั่งของสุรชาติเก็บบอลเล่นได้แล้วแปะกลับมาให้ทางกนกพลนี่โหยิงยอดเยี่ยมมากนะครับ
โอ้
ปั่นลูกนี้
บอลได้ดึงจังหวะหาณัฐวุฒิสุขสุม ไหลคืนมาแตะหนีจังหวะของชนานันท์เปิดยังเปิดไม่ได้ขาเหลี่ยมยิงซะเลยโอ้โหบอลออกเตโอสวนเตโอสวนครับเมมอสรออ้าวเตโอให้ช่องนี้สวยมากเมมอสเข้าช่องแล้วนะครับกิติเห็นไหมกิติโยกแล้วยิงเองครับ ยังได้ลุ้นณัฐวุฒิสุขสุมยกมาข้ามคานออกไปโอ้โหไม่ได้ลูกสี่ณัฐวุฒิสุขสุมเป้าครับคนสุดท้ายครับ
สุดท้ายก็จบเกมครับ ช้าง เอฟ เอ คัพ รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับทีมจากลีกสูงสุดบุกมาเอาชนะลพบุรีซิตี้ครับทีมจากทีสามไปสามประตูต่อศูนย์นะ
เกมเริ่มแล้วนะครับวันนี้ของทางราชนาวีได้ไหมเปิดเข้ามาคราวนี้ได้โหม่งเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โห มาเป็นโชติพัฒน์
มาให้ตรงนี้ครับแล้วครอสเข้ามาตรงกลางหูในแปลก
ซ้ายโดนไล่ครับ รัตกฤษต้องคืนให้ผู้รักษาประตูนะครับ เอาโก โดนจนได้ครับ โอ้โหซอฟโกเลยลูกนี้
กฤษแต่จ่ายคืนหลังมาให้ครับ คือจับแล้วพยายามจะออกบอลแต่ไปโดนบล็อกเนี่ยครับ
อภิสิทธิ์เปิดเข้ามาเช็ดแล้วสวยมากสามประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โหลูกนี้ เป็นคิมจีมินนะครับ
ดูเนี่ยครับจากอภิสิทธิ์เปิดมาลูกหูโขกเช็ด
แต่หนีไปได้สวย หยอดมาแล้ววอลเล่หรือเปล่าเอาบอลลงได้ครับเอ็นจีว่าไหลมาให้เพื่อนแล้วแปเข้ามาลูกนี้เซฟเลยครับ <laughs> วรุษครับเซฟเอาไว้ได้บุรี ลองซัดไกลสุดยอดจริงๆลูกนี้โอ้โหแต่ว่าแม่ ปัดไปแล้วแล้วไปไปโดนครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งลูกนี้บอลมันไซด์ออกข้างไปครับโอ้โหดู มาดูครับราชนาวีจะตีไข่แตกได้ไหมคราวนี้แตะลอดวางขาไปแล้วหลุดเข้ามายิงโอ้โหเซฟเยี่ยมจริงๆครับวันนี้
และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหว วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ